จุติ CHANNEL
สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พวกเราจุติ Channel ทุกท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับตำนานและความเชื่อเรื่องผีพรายกันบ้างไหมครับ ตำนานผีพรายที่หลายคนมั่นใจว่าก็แค่ผีในน้ำ แต่ทุกท่านรู้ไหมว่านอกจากผีพรายจะอยู่ในน้ำแล้ว มันยังจำเป็นต้องกินบางอย่างเพื่อเป็นอาหารแล้วอะไรเล่าจะเป็นอาหารอันโอชะของมัน จะใช่จิตวิญญาณของหนุ่มสาวหรือเนื้อหนังมังสาของมนุษย์หรือไม่ และผีพรายมีอยู่ในเฉพาะในประเทศไทยที่เดียวหรือเปล่า พวกเราจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าผีพรายคืออะไร และมีตำนานอย่างไรบ้าง ผีพรายมีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่าเป็นผีประเภทหรือพวกเดียวกับนางไม้ ฉะนั้นเรื่องความสวยและความสาวรับรองไม่เป็นสองรองใคร และคงจะเป็นผีสาวมากกว่าผีหนุ่ม ผีพรายส่วนใหญ่มีนิวาสถานอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก และบางตำนานก็กล่าวไว้ว่าผีพรายเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากที่สุด ส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก มักมีแหล่งกำเนิดและที่มาจากซากพืชหรือซากสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆที่หมักหมมรวมกัน ดวงจิตวิญญาณนี้มักจะแสดงตนในลักษณะของดวงไฟเรืองแสงเพื่อหาที่อยู่ โดยการสิงสู่บางส่วนของร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ ซึ่งถือว่าดีกว่าการสิงสู่ด้วยการหลอกล่อให้ลุ่มหลงเหมือนที่เคยเป็นมา ผีพรายมีในต่างประเทศหรือไม่ พวกเราตอบได้เลยว่าตามตำนานมีอย่างจริงแท้แน่นอน และเราจะข้ามฟากแผ่นดินไปไกลถึงยุโรป ตามตำนานความเชื่อของประเทศนอร์เวย์เผยให้เห็นว่า น็อกเกนจะมีลักษณะคล้ายกับผีพรายของประเทศไทย กล่าวคือน็อกเกนจะเป็นภูตร้ายที่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำนิ่ง เช่นทะเลสาบ บึง หรือสระน้ำ โดยมักจะซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำเพื่อจ้องมองคนที่ผ่านไปผ่านมาริมน้ำ หรือบนผิวน้ำด้วยดวงตากลมโตเพื่อที่จะหาคนมาเป็นเหยื่อนั่นเอง โดยรูปร่างหน้าตาของมันจัดว่างดงาม เพราะมันต้องใช้หลอกล่อให้ผู้คนลงมาในน้ำที่มันอาศัยอยู่ ส่วนมากจะแปลงกายเป็นหญิงรูปงามหรือชายรูปงาม หรือแม้แต่ม้าสีขาวสวยงาม เพื่อหลอกให้เด็กลงมาเป็นเหยื่อภายในน้ำ อีกทั้งน็อกเก้นมีทักษะทางดนตรีชั้นเลิศ มันมักจะเล่นไวโอลินด้วยเสียงเพลงที่ไพเราะเพื่อหลอกล่อเหยื่ออีกเช่นกัน หากใครได้ยินเสียงเพลงของน็อกเก้นจะต้องตกเป็นเหยื่อของมันอย่างเลี่ยงไม่ได้ โดยวิธีจัดการน็อกเก้นจะต้องใช้โลหะจำพวกเงินทำเป็นของแหลมทิ้งลงในน้ำที่ที่มันอาศัยอยู่และพูดว่าแกคือโลหะ ข้าทิ้งโลหะลงในน้ำ โลหะต้องจมน้ำ ส่วนข้าจะลอยน้ำ ซึ่งจากนั้นน็อกเก้นก็จะจมหายไปในน้ำ คราวนี้เรากลับมาที่ประเทศของเราเหมือนเดิม ความเชื่อบ้านเรา ผีพรายในวรรณคดีเหมือนหรือแตกต่างจากผีพรายในตำนานหรือไม่ จะว่าแตกต่างก็ไม่เชิงซะทีเดียว แต่สำหรับเรื่องราวของผีพรายที่ปรากฏในวรรณคดีไทย อย่างเช่นเรื่องเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน เผยให้เห็นว่าเพศของผีพรายที่อยู่ในท้องเรื่องไม่ใช่ผีสาวกลับเป็นผีหนุ่ม หรือน่าจะเป็นผีผู้พราย หมายถึงพรายตัวผู้หรือผีพรายผู้ชาย ดังในตอนหนึ่งที่หมื่นหาญนายโจร สั่งให้นางบัวขี้ ลูกสาวของตนวางยาพิษ หมายจะใช้เป็นเครื่องมือสังหารลูกเขย คือพายแก้วหรือขุนแผน แล้วเจ้าหงพายที่ขุนแผนเลี้ยงไว้รู้เข้า จึงแอบกระซิบบอกกับขุนแผน ผู้เป็นนายของตน ขุนแผนเรียนวิชาเลี้ยงผี รวมทั้งคาถาอาคม เครื่องรางของขลังมาจากอาจารย์ สมัยที่บวชเป็นเณรอยู่วัดแค สำหรับเจ้าหงพายนั้น พายแก้วเคยใช้ขี่เป็นพาหนะเหาะไปหานางพิมพ์ที่สุพรรณบุรี ลักษณะของผีพรายเป็นตามที่บอกไว้แต่แรกว่าเป็นผีประเภทนางไม้สาวสวย และชอบอาศัยอยู่ในน้ำ แต่ตัวที่เจ้าพลายแก้วขี่ไปบ้านนางพิมพ์นี้เป็นผีพรายที่อยู่บนบก และไม่แน่ใจว่าเป็นเพศใดกันแน่ หากเป็นผีพรายเพศหญิงมักไว้ผมยาว มีรูปร่างหน้าตาสวยงาม แถมหุ่นเพรียวอีกต่างหาก อาหารและวิธีการออกหากิน ผีพรายกินอะไรเป็นอาหาร ว่าด้วยเรื่องอาหารการกินของผีพรายนั้นจะเป็นจำพวกเครื่องเซ่น เหมือนกับผีธรรมดาทั่วๆไป แบบเดียวกับพวกผีนางไม้ทั้งหลาย อันได้แก่ ผีนางตานี ผีนางตะเคียน แต่ไม่เคยได้ข่าวว่าผีพรายหารายได้พิเศษในทางให้หวย บอกเลขจนมีคนตั้งศาลยกให้เป็นเจ้าแม่ เหมือนผีสองชนิดที่กล่าวมานั้น เลยไม่รู้ว่าจะได้เครื่องเซ่นมาด้วยวิธีไหน เพราะคนเราลองไม่ได้ผลประโยชน์ และไม่ใช่เป็นเครือญาติกันแล้วด้วย เรื่องจะเอาอาหารหวานคาวไปเซ่นสังเวย ด้วยความเสน่หานั้นคงเป็นไปไม่ได้ คนโบราณบอกว่าวิธีป้องกันและจัดการกับผีพราย คนเฒ่าคนแก่บอกว่าผีพรายผู้หญิงนั้นชอบอาศัยอยู่ในน้ำ เวลาใครลงไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะในที่ลึกๆ อาจจะโดนผีพรายเอาผมพันขาลากจมหายไปก็ได้ ทั้งนี้เพราะต้องการจะเอาตัวไปเป็นบริวาร หรือไม่ก็ให้มารับตำแหน่งหน้าที่ผีพรายแทน และตัวเองจะได้ไปผุดไปเกิด ทำไมมนุษย์ถึงกลัวผีพราย นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเวลามีข่าวจมน้ำตาย มักจะเชื่อกันว่าถูกผีพรายเอาเส้นผมพันแข้งพันขาเอาไว้ จึงทำให้จมน้ำตาย ซึ่งเป็นเพียงข้อสันนิษฐาน เพราะไม่มีใครยอมเป็นอาสาสมัครไปทดสอบเลยสักรายเดียว วิธีป้องกันก็คือ อย่าไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะที่ลึกๆ และในเวลากลางค่ำกลางคืน ส่วนวิธีการจัดการกับผีพรายนั้น คงต้องพึ่งหมอผีผู้เรืองวิทยาการทางด้านคาถาอาคม ข้อมูลอื่นๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับผีพราย เวลาที่ใครตื่นนอนขึ้นมาและพบว่าตามเนื้อตามตัวและแขนขามีรอยฟกช้ำเป็นจ้ำๆโดยไม่ทราบสาเหตุ เพราะเมื่อคืนก็ไม่ได้เมาหรือเดินสะดุดนักเลงที่ไหนมา ท่านผู้รู้บอกว่าอาการช้ำนั้นอาจเกิดจากการถูกผีพรายย่ำก็เป็นได้ แต่ถ้าขนาดถึงขั้นขอบตาเขียว หรือฟันโยกไปทั้งปาก สงสัยต้องลองไปนึกทบทวนดูดีๆ ว่าเมื่อคืนนี้ไปผ่าด่านอะไรมาหรือเปล่า นอกจากผีพรายน้ำจืด ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ทุกท่านอาจจะสงสัยว่านอกจากผีพรายน้ำจืดแล้ว มีผีพรายน้ำทะเลหรือไม่ จากตำนานนั้นเผยว่ามีอยู่ทะเลเช่นกัน และเรียกผีพรายชนิดนี้ว่าพรายทะเล ซึ่งเวลาอาละวาดจะก่อให้เกิดคลื่นหรือลมพายุทำให้ท้องทะเลปั่นป่วน ชาวเรือมีวิธีแก้โดยการสร้างรูปแม่ย่านางไว้ที่หัวเรือ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีพรายทะเลมารบกวน
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องผีพราย อี พี ที่หนึ่ง แต่ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะ ที่มีตำนานเกี่ยวกับผีพราย เพราะที่ต่างประเทศก็มีผีประเภทเดียวกับผีพรายเช่นกัน แค่ชื่อเรียกคนละชื่อ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์ผีพราย ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหลอนๆจากช่องจุติ Channel ของเราด้วยนะคะ